สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กันในช่อง Sakura Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Sakura กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ อีกแค่ไม่กี่วันเองนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น เออไม่ใช่เล่น เป็นแบบทำละครเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอยากจะรู้ว่าเป็นละครเรื่องอะไรก็ไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่องเนี่ย ชื่อนี้ เออมีคนแจ้งเตือนคริสต์มาส เออแจ้งเตือน TikTok อะทุกคน อืม โอเค ก็จะบอกว่า ละครเรื่องนี้มีชื่อว่าซานต้ามายังโลก มายังโลกซากุระนะคะ ก็เออไปดูกันเลย ให้วันนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว หิมะนี่ตกเต็มเมืองเลยนะเนี่ย อากาศเย็นสบายหรือว่าหนาวกันแน่เนี่ยฮ่าดูสิ หิมะสวยมากเลย ว่าแต่เมื่อไหร่น้องจะมานะ เพื่อนด้วย รอตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ ฉันมาแล้วนะเมษารอฉันนานไหมเนี่ย โอ้โห นี่เธอเนี่ยแต่งเป็นต้นคริสต์มาสเหรอ ก็ใช่นะสิ เป็นไง ฉันน่ะเพิ่งสั่งมาจาก Lazada เลยนะ ชุดแค่สองร้อยยี่สิบเก้าเอง โห สวยอยู่นะ ลองไปยืนเทียบกับต้นไม้สิ เหมือนกันเลย ฮ่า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 ว่าแต่ อืม เอด้ากับอันดามาหรือยังอ่ะ ยังไม่เห็นเลย น้องน่าจะยังแต่งตัวไม่เสร็จหรอก อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเถอะ โอเค เราจะไปผิงไฟกันเถอะ ไปไปไปเข้าไปกันเลย นี่มาผิงไฟ โอเค เธอนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำชาอะไรมาให้ อืม ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรานั่งเมาท์มอยกันดีกว่า แล้วว่าแต่จะเมาท์มอยเรื่องอะไรอ่ะ อืม วันคริสต์มาสที่จะมาถึงแหละ เออแต่เธออยากได้ของขวัญอะไรอ่ะจากซานต้าน่ะโหซานต้าไม่มีอยู่จริงหรอก แต่ถ้ามีจริงฉันก็อยากได้ iPad อ่ะนะ อืม จริงเหรอ ส่วนฉันเนี่ยอยากให้ทุกคนอ่ะไม่ทะเลาะกันเลยน่ะ กับพวกเราสองคนก็ขอให้เป็นเพื่อนกันตลอดชีวิต อืม ก็แบบนั้นก็ดีนะ เออ แล้วว่าแต่ วันคริสต์มาสอะงานโรงเรียนเขาจะจัดอะไรไหม ไม่รู้อ่ะ ไปกันเถอะพี่ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปไม่ทันนะ พี่ๆเขาน่าจะรอกันแล้วน่ะ อืม ก็จริงสิ พี่เมษากับพี่มีนา ก็คงจะ รอเราแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะ ค่ะพี่ไป บ้านเนี่ยก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ที่ ขาเราทำไมสั้นอย่างนั้นน่ะ จริงด้วย เหมือนเจ้า snowman ตัวจริงเลย ฮ่า ใช่แล้วไป เดี๋ยวเราอะเข้าบ้านกันเถอะ ค่ะ เนี่ย ข้างหน้านี้ก็จะถึงละ ไปกันเถอะพี่อันดา กริ๊งกริ๊งกริ๊งมีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ น่าจะเป็นอันดากับเอดา เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ เธอรอฉันตรงนี้นะ โอเค เข้ามา เข้ามาเลยจ้าเนี่ย กินข้าวกันมาหรือยังเนี่ยสองตัวเนี้ย อืมหนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ หนูก็รีบมาหาพี่เนี่ยแหละ เอางี้ เดี๋ยวอยากกินโอวัลตินไหม โอวัลตินร้อน ได้ค่ะพี่ป้าป้า เดี๋ยวพี่ทำให้นะ โอ้ย เดี๋ยวนั่งเลยนะ ครับ ค่ะ โอวัลตินร้อนใช่ไหม เดี๋ยวพี่ชง อืมอืม หืมอร่อยจังเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะ ไหนไหนไหน ขอลองบ้างซิจะอร่อยสักขนาดไหน หืม อร่อยจริงๆด้วย ใช่ไหมล่ะโหฝีมือพี่เมษาสุดยอดไปเลยนะคะ ถ้าอร่อยก็ดื่มเยอะๆนะจ๊ะ จะได้สูง อืม ว่าแต่ ไหนบอกว่า พิมพ์กับเมย์จะมา ยังไม่เห็นมาเลย งั้นพี่ก็รออีกหน่อยสิครับ เขาอาจจะกำลังมาก็ได้ ก็จริงสิ งั้นเดี๋ยวพี่จะรอนะ ครับ นี่แก จะกิน กาแฟ เล่นไลน์ฉันยังไม่อยากกินอะไรเลยอ่ะ งั้นก็ลุก กินข้าวมายังเนี่ย ยังเลยอ่ะ ไปงั้นก็นั่งเม้าท์มอยกันต่อ เนี่ยฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าครูเพ็ญศรีอ่ะดุมาก เป็นครูที่เข้ามาใหม่ จริงเหรอ ฉันยังไม่เห็นรู้เลย เธอรู้ได้ไงเนี่ย เป็นไงฉันอะไปเผือกเรื่องชาวบ้านมาไงโหนี่เธอเนี่ยขี้ยุ่งเรื่องคนอื่นจริงๆเลยนะ แน่นอนอยู่แล้ว ก็ฉันน่ะ ตัวแม่นี่ โห ตัวแม่อะไรล่ะ เอ้ย มาถึงบ้านยายเมษาแล้ว ไหนลองเข้าไปซิ เออ ประตูเปิดก็คงเข้าได้แหละ นี่มีใครอยู่หรือเปล่าคะ ฉันมาหาเมษาน่ะ อ้าว นี่อยู่ที่นี่กันเต็มเลยนี่ อ้าว เมพิมพ์มากันแล้วเหรอเนี่ย แต่งชุดเหมือนกันเลยนะ โถ นี่แต่งเป็นกวางใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว เป็นไง น่ารักปะล่ะ น่ารักจ้า เออ พิมพ์ เออ อยากกินข้าวมาหรือยัง เมย์กินข้าวมาหรือยัง อืม เราพวกเรากินมาแล้วอะ พวกเรากินมาม่า อ๋อ โอเค โอเค เนี่ย ฉันน่ะกำลังคุยกับนี่อยู่เลย ได้ กินกันเสร็จหรือยังจ๊ะ เสร็จละครับ เอ่อ ว่าแต่เด็กๆเนี่ยอยากได้อะไรกันเนี่ย ผมอะก็ไม่รู้สิ เปล่าทุกคน ก็น่าจะนอนอ่ะ อืม โอเค โอเค ถ้างั้นตอนนี้ตอนคืนละ งั้นเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะ อืม โอเค หนู หนูจะนอนห้องไหนสองคนเนี้ย อ่า หนูจะนอน ห้องนี้ โอเค โอเค ได้เลย นอนด้วยกันนะสองคนเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะ แกนอนกับเราดิ เออ ได้ได้ได้ เอ๊ะนอนกัน โฮโฮโฮฉันน่ะคือซานต้า แล้วฉันเนี่ยก็จะมาแจกของขวัญให้เด็กๆกัน เออแจ๊กแจ๊กโอ้ยืนกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนี่ คุณลุงซานต้าคลอส ใช่จ้า คุณลุงซานต้าคลอส วันนี้ฉันจะมาเอากล่องของขวัญให้พวกหนูกันนะจ๊ะ หนูอยากได้อะไรกันนี่ อ๋อผมเหรอ ผมอยากได้ ไอแพด หนู หนูอยากได้ขนม ขนมช็อกโกแลตค่ะ ได้เลย จัดไป เอาละ อยากได้อะไรเหรอ เออพวกเราเหรอคะ พวกเราอยากได้ iPhone สิบห้า โอเค นี่อ่ะ นี่อ่ะเข้าไปเลย เอาล่ะทีนี้ก็แจกของทุกคนแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวคุณลุงซานต้าคลอสไปก่อนนะ ว้าบ โอ้ยปวดฉี่จังเลย นี่ไปส่งฉันเข้าห้องน้ำหน่อยสิ อ่า ก็ได้ เดี๋ยวนะ ทุกคน เอาของขวัญมาจากไหนกันเนี่ย ได้กันครบทุกคนเลย ก็พวกเราอ่ะได้มาจากคุณลุงซานต้าคลอสไง อ้าว แล้วทำไมฉันไม่ได้อ่ะ คุณลุงเขากลับไปแล้ว เขาไม่เห็นเธอไง ก็เธอไปนอนแล้วนี่โหยฉันอยากได้อ่ะ ฉันอยากได้ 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 เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่า ใครชอบก็เม้น แล้วก็ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ